แก้ว ลงตรงนี้อู้มีตี้หนึ่งเพื่อน ยอดเราโอ้ยึดบ้านทำไมเราลงช้าเพื่อน โอ้โหมันลงแล้วเพื่อน ลงเร็วลงแล้วมันลงแล้ว
โอ้ เอ้ยปาไปไกลเป๊ก
Marked a location.
ไอ้เรื่องเพลิงมันก็ด้วยวะ
มันอยู่ดัง
มันเร็วเลย เก็บปืนบน
โหดแต่ว่าเบอร์หนึ่ง
โทรศัพท์
ฮะ
รวนโทรศัพท์รวน เครื่อง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วแป๊บนึง
<laughs> ลงเนาะ
อือฮึ
เรียกแล้ว
เรียกแล้ว
Marked a location.
มันเรียกแล้ว ไหนมันวะ นู้นในบ้านในบ้าน ในบ้าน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 เนี่ยตรงเนี้ยมันไปแล้ว
Enemies ahead.
นะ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  โดนลูกนึง น็อกเลยเหรอ
เฮ้ย มันชุบกันได้ไหมนะ
ไม่ได้
เราต้องมาลงๆเลยอ่ะ ไปแม่งทางโลงนี่แหละ มันหมดยัง
ปั๊มเบอร์หนึ่ง
บน ข้างบนหออ่ะบนระวังนะ
ตอนนี้
ข้างบนหออะ
จะต้องเนตระเบิดลงไปก่อน
เนี่ย
โอเค
โอ้ ทำไม เล่นเก่งจังเนี่ย
ยังดาวอยู่นะเดี๋ยว ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอยู่ไหน
หน้ามืดอีกแล้ว
มืดตามัว
โอ้โห โอ้
โอ้
มีของเยอะนะ โอ้ยยา
ไม่รู้ว่าอีกตัวอยู่ไหนอ่ะ
โอ้
น้ำ
กินเลยจ้า
ของดี
บนบ้านมีคูณหกเด้อ บนเนี่ย
ของดีเยอะ
I got supplies.
ป่าอันด้วยระเบิดเนาะ
โอ้มีตัว
โอ้ไหนมา
มาเลย
Watch out. Watch out.
มันซองเบอร์หนึ่งอยู่เมื่อกี้
นกยัง มันตรงหินเหรอ
ไม่นอก
ตรงหินน่ะ ตรงนี้เหรอ
เออเห็นเนี่ย
Enemies ahead.
อ๋อ น้ำมันมา
โอ้ตายแล้วนะ
ตายครับตาย
ปาระเบิดไปนะ น่าจะเพื่อนมัน
ตายแล้ว
เพื่อนมันหรือเปล่า
บนเขาเนี่ยเลย
Enemies ahead.
บ้านนี้ด้วย อ้อมไปนี่ดีกว่าไหม
ว่าพนมเปรตกนาลวะ
เธอน่าหน่อยเยอะบัก ยังนาน ไอ้ด้วยเต็มปีวงมัน
โอเคเพื่อนเราอ้อมไปนะเดี๋ยวเราตามเพื่อนไปนะ
วิ่งแล้ว
โอเคเพื่อนยิงล่อไปก่อน
คนยิงไม่โดนสัตว์ ยังวะ ให้กดสองสามรอบ
ตรงนี้เห็นแล้วแต่เฮ้ยมันวิ่งมานี่ ด้วยแต่เฮ้ยตรงต้นไม้ในน้ำ จะออกมานะมึง อู้ เอ้ยฝั่งขวามือก็มี ฝั่งนี้ก็มีเนี่ย
Enemies ahead!
มาชุบกันเดี๋ยว
เนี่ยระเบิดระเบิด
อุ๊ย
โอ้ เย้ยมันออกมาถึงนี่ละ โอ้วิ่งมาโล่งๆเลย
นกกาบ
กลับทางเดิมไหมครับ
กรม บอ
กลับทางเดิมไหมฮะ
กลับทางเดิมปะ
เอาโอ้คือ
มา
อะไรวะ แม่งนายจอเนิร์ด
โดนระเบิด โดนระเบิดใส่ตัวเองเลย
เออ นายจอเนิร์ดแม่งกดไม่ไป โอ้เกือบตายเลย
ยิงมาข้างหลังเรา
ล้างหิน
เป็นงูดีกว่า
โอ้เต็มเลยวะมีระเบิดไหมล้างหินเนี่ย
มาเห็นนะ
โอ้นายโจ อย่างนายโจเนิร์ดกดไป
ต้นไม้อะ
แล้วก็
ไอ้มันวะ
เฮ้ยระเบิดก็ไม่มีระเบิดก็ มันโคตรโลอะ
เออว่ะเบอร์หนึ่งโหดนะ
เออ
มาจากไหนวะ
เอา อีกแล้ว
กำ
ด้วยจ้า
โอ้ยทันไม่ทัน
เพื่อนเล่นเลยเพื่อนเล่นเลยไม่ทันไม่ทันเพื่อนเล่นเลย
โอ้ไปวะ
เพื่อนไปเลย
ไม่ทันหรอก
เพื่อนเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลย
ตายหมดนี่แหละ เอ้ย
ไปเลยเพื่อนไปเลย
ไปเลยเพื่อนไปเลย หลบไม่ทันหลบไม่ทัน
ไหนวะไม่รู้ นกหมดแล้วเหรอไหวตาแล้วเลย สุดท้ายแล้วกูเล่น โอ้
เฮ้ยหลบแล้วยังน็อกทีหลัง
มาเวียวอ่ะมันอยู่ตรงไหนวะเวียว
สู้สู้เพื่อน
มองหน่อยเออ
เนี่ยเนาะ
น่าจะอยู่
มองข้างเรือเดิม
ตรงไหนว่า หาก่อน
มันก็รถจริง
อืม
เอ็งมันเน็ตเอ็งมันส่องหมดเลย
อ๋อนั่นไง
นู้รถลังกวยเนี่ย
ไหนวะ
โอ้โหไปยาก
เดี๋ยวมึงเจอกู
ระเบิดกับแมน
เดี๋ยวมึงเจอกู ในบ้านนี่
นกเจงตัวเวียบันถุย
อยู่
ปฏิไต
หลังหินมีนะครับ
เออหลังเห็น
อืม
ไอ้มันน่าสเปรย์เลยคุณหก
นิดเดียว
โอเอ็มเจ็ด ใช่หรอ ด้วยค่ะ
ไหนมาเนาะหมวกกูหลุดแล้วนี่หว่า
<laughs>
มันวิ่งไปตรงไหนวะระเบิดก็ไม่มี
ตื่นเต้นจัด
เฮ้ยกู
เงือบ
ตายแล้วไป บวก
โอ๊ย
เยอะจับแล้ว
ยิงกัน
อื้อหือ อ๋อเขาทีมเดียวกันเขามีสองตัวด้านนี้
อ่า เออได้ที่สาม
โอเคครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ตลกเหรอวะ
ให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
แย่วะ